ฉากที่ 1 นายกถูกลูกน้องเอาปืนจ่อหัวลักพาตัวกลางงานพิธี ฉากที่ 2 นายกกระโดดลงน้ำหนีตาย ที่เล่ามาเนี่ยเหมือนจะเป็นพล็อตหนังแอคชั่นใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องจริง ยินดีต้อนรับสู่ปี 2494 ปีที่แม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็นทะเลเพลิง ในเหตุการณ์ระทึกขวัญที่มีชื่อว่ากบฏแมนฮัตตัน เรื่องมันเริ่มวันที่ 29 มิถุนายน 2494 จอมพล ป.พิบูลสงคราม แต่งตัวหล่อไปรับมอบเรือขุดสันดอนชื่อแมนฮัตตันจากอเมริกา จู่ๆทหารกลุ่มหนึ่งก็เอาปืนจ่อเอวท่าน ลากตัวลงเรือรบศรีอยุธยาไปเป็นตัวประกัน แต่จุดพีคคือฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นลูกน้องของท่านแท้ๆ แทนที่จะเจรจากับสั่งเครื่องบิน บอมแหลกใส่เรือที่ท่านถูกจับเป็นตัวประกัน จนจมดิ่งลงแม่น้ำท่านจอมพลป.ต้องกระโดดว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่งมา เป็นปาฏิหาริย์ต้นฉบับ Die Hard ของแท้ พอกลับมาทำงานท่านก็พบความจริงที่น่าเจ็บใจกว่าโดนระเบิดครับ ท่านรู้ตัวว่าอำนาจในมือนั้นกลวงโบ เพราะท่านถูกบีบจากศัตรูสองทาง ทางแรกคือลูกน้องสายโหดที่คุมรถถังไว้หมด และพร้อมจะเขี่ยท่านทิ้ง แต่ทางที่สองนี่ก็เจ็บแสบคือนักการเมืองในสภาที่จ้องจะล้มท่านทุกวินาที ตอนนี้ท่านได้เห็นแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2492 นั้นเป็นอุปสรรคต่อตัวท่านยิ่ง สาเหตุก็มาจากฉบับนี้ให้อำนาจวุฒิสภาเยอะมาก ก๊อกแรกคือมาตรา 82 มาตรานี้ระบุที่มาของสสว่าต้องมาจากการแต่งตั้ง มันทำให้โจทย์เก่าจอมพลป.พาเหรดกันเดินเข้ามานั่งเต็มสภา และอีกก๊อกหนึ่งก็คือมาตรา 137 ที่ให้อำนาจสวสามารถยับยั้งร่างกฎหมายของรัฐบาลได้ ถ้าสวไม่ชอบกฎหมายไหน จะของงบประมาณก็กัก สภาพจอมพลป.ตอนนั้นเหมือนเป็นนายกเป็ดง่อยที่ลอยคออยู่กลางทะเลขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อรู้ว่าสู้ตามกติกา 2492 มีแต่แพ้กับแพ้ จอมพลป.เลยตัดสินใจล้มกระดาน วันที่ 29 พฤศจิกายน 2494 ท่านทำในสิ่งที่โลกต้องงง คือการทำรัฐประหารตัวเอง ท่านประกาศบอกทางวิทยุว่าจะขอยึดอำนาจตัวเองเพื่อความสงบ แต่เป้าหมายจริงคือฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ 2492 ทิ้งซะ จะได้เขี่ยพวกนักการเมืองศัตรูเก่าในวุฒิสภาออกไปให้พ้นทาง แล้วท่านก็ไปขุดเอาของเก่ามาปัดฝุ่นใช้ใหม่ นั่นคือรัฐธรรมนูญฉบับปี 2475 ถามว่าทำไมต้องเป็นฉบับนี้ ก็เพราะฉบับ 2475 มีฟีเจอร์เด็ดที่เรียกว่าสมาชิกประเภทที่ 2 หรือสสแต่งตั้งไงล่ะครับกติกานี้อนุญาตให้รัฐบาลเลือกจิ้ม สมมุติว่ามีสสเลือกตั้ง100 คน ก็แต่งตั้งพวกตัวเองเข้าไปอีก100 คน นี่แหละครับ วิธีเอาตัวรอดสไตล์จอมพลป.
สรุปเลยนะครับไม่เกรงใจใครละสันดานนักการเมืองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อยากใช้ฉบับนั้น เปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาเป็นฉบับนั้นก็อยากจะแก้ฉบับนี้ แก้ให้มันเข้าทางพวกตัวเองให้มีอำนาจ แล้วก็อ้างประชาธิปไตยเหมือนเดิมครับ